สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูพลังงานความรักของเดือนมีนาคมนะคะ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่านตามพลังงานของไพ่เป็นแบบ random นะคะสำหรับผู้ที่มาพบคลิปนี้สำหรับผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะมารักคุณอืมนะคะ หรือมีคนที่เข้ามาจีบไหมกลับมาไหมนะคะ อ่านตามพลังงาน energy ของหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะคะ ขอดูพลังงานรวมของพวกคุณก่อนนะ ตอนนี้กำลังเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างคะ ขอดูพลังงานรวมนะ สถานการณ์นะ อะไรกำลังเกิดขึ้น The Chariot อ้าว Three of Pentacles The World เขาบอกว่าช่วงนี้นะ สถานการณ์ของพวกคุณที่มาชมคลิปนี้นะคะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เขาบอกว่ามันต้องมันต้องแบบมันต้องอดทนอะ อืม ไม่รู้ว่าพวกคุณกำลังรู้สึกเหมือนอดทนอึดอัดเหนื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเป็นอยู่เมื่อไรมันเอ่อมันจะจบสักที มีความคิดสับสนลังเลใจหนึ่งสองอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้เงินความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ อืม บางคนอยากจะไปจากสถานการณ์ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือความรักความสัมพันธ์สถานที่อยู่อะไรแบบนี้ เมื่อไรมันจะดีขึ้นนะคะ ใครบางคนมีเอ่อพวกคุณที่เข้ามาชมนะ มีสถานการณ์ที่กำลังจะตัดสินใจอะไรเด็ดขาด น่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับใครบางคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามนะ ความสัมพันธ์พังทลายไป หรือใครบางคนจะตัดสินใจออกจากงาน หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่พยายามและไม่ไปต่อแล้ว ตรงตรงที่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้ตอบโจทย์ให้คุณหรืออะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้ตอบโจทย์ให้พวกคุณ อืมนะคะ บางคน เออเขาเรียกว่าอะไรอะถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม เปลี่ยนแปลงรูปแบบความสัมพันธ์ คือแบบเราตัดสินใจเราไม่ไปต่อแล้วนะคะ อืม บางคนก็ออกจากงานนะ อืม นะคะ เขาบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรายัง เรารู้สึกเหมือนมันแบบ มันไม่พอใจอ่ะ อืม กับสถานการณ์อยู่นะคะ กำลังรู้สึกอึดอัด ขอคำแนะนำจากไพ่ให้พวกคุณหน่อย มีการเริ่มต้น มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่มต้น อืม นะ อาจจะเป็นงานก็ได้ สถานที่อยู่ใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่อะไรก็แล้วแต่ ให้เรารู้สึกเหมือนว่า ถ้าสถานที่เก่ามันเหมือนไม่ตอบโจทย์ ไม่ว่างานเงินรายได้หรือความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม มีความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น อืม นะคะ ไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเริ่มต้นทำใหม่นะคะ มันถึงเวลาการปรับเปลี่ยน มันเหมือนมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของพวกคุณอะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้จริงจังไม่ว่าเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม ถึงเวลาที่มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ ให้ตัดสินใจ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พลังงานนี้น่าจะยาวไปถึงเดือนมีนาคมนะคะ อืม แต่ เราเริ่มต้นหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่ใหม่ๆเนี่ยนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าถึงเวลาที่มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใครบางคนน่าจะมีการเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะ ในช่วงจากนี้ไปที่ชมคลิปนะคะ ไปถึงเดือนมีนาคมน่าจะประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะ ในเดือนมีนาคมอ่ะ หรือว่าเร็วๆนี้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณมารักคุณนะ คนที่เข้ามาไหมกลับมาหรือเปล่านะคะ เดือนมีนาคมนะ ความรักเดือนมีนาคมนะคะ ขอดูพลังงาน energy หน่อย เราจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรเพื่อให้คุณได้รับรู้นะคะ แปดถ้วยนะ อ่า ห้าดาบ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม นะ มีการเดินแยกจากกันนะ ใครกำลังเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคะ อืม ในอดีต อืม ความรักความสัมพันธ์ใครบางคนที่หายไปจากเราหรือความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนรู้สึกเหมือนไม่ได้ไปต่อนะคะ เรากำลังรู้สึกเหมือนว่า ถ้าถามว่าเรา รู้สึกเหมือนว่าเรารอแล้วเราไม่รู้จะได้อะไรขึ้นมานะคะ ช่วงนี้หรือเร็วๆนี้คุณอาจจะมีสถานการณ์ของใครบางคนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์คนใหม่นะคะ มันเป็นอะไรที่เราทดลองหรือเราจะคุยกับคนใหม่ เอ่อ คนที่ เดินเดินออกจากความรักความสัมพันธ์เก่าๆมาแล้ว หรือความรักความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะ เรารู้สึกเหมือนเราโดนกดน่ะ อืม นะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องรอคอยแล้วล่ะ ความรักอะไรแบบนั้นนะคะ อืม เหมือนจะมีสิ่งใหม่เข้ามา เหมือนมีคนใหม่เข้ามา อืม มีคนใหม่ให้เราทดลองเรียนรู้ พูดคุย ติดต่อสื่อสาร แต่คนคนนี้ อาจจะอยู่ไกลนะคะ อาจจะมาทางโซเชียลหรือออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาบอกว่า เป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะ อาจจะเข้ามาเยียวยาจิตใจให้คุณมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยแบบน่ารักน่ารักนะคะ แต่ระวังคำพูดคำจานิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีการเถียงหรือโต้แย้งหรืออะไรกัน ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าเวลาคนที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามี energy หรือพลังงานที่ไม่ดี ช่วงนี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือปากเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืมนะคะ มีคนเข้ามาแหละนะ ใครที่เคยผิดหวังพลาดรักเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามาคุยนะ อืม มีคนใหม่ๆเข้ามา ขอดูหน่อยซิ อันนี้มันมีราศีอะไรที่จะบอกไหม มีคนใหม่ๆเข้ามา มีคนใหม่เข้ามาจริงแหละ คนคนนี้ที่จะเข้ามาน่าจะติดต่อสื่อสารผ่านงานนะ อืม เขาบอกว่าถ้ามันยังมีความรู้สึกว่ายังเสียใจอยู่ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ มีความเสียใจหรือคนเข้ามา คนที่เข้ามาใหม่นี้อาจจะยังไม่ถูกใจพวกคุณนะคะ อาจจะติดต่อมาทางออนไลน์หรือผ่านงานก็ได้นะคะ แต่เขาน่าจะถูกใจคุณนะ เขาบอกว่าก้าวไม้เท้าที่เป็นอันนี้คือหมายถึงว่า เราเสียใจได้ แต่เราเหมือนว่าให้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พูดคุย เป็นการทดลองอะ พูดคุยติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องเศร้าเสียใจ อืม นะคะ เปิดโอกาสให้ตนเองได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ชาวราศีกัน The Hermit ใครที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือความรักเก่า แฟนเก่า หรือไม่เคยติดต่อสื่อสารพูดคุยกับใครเลย ราศีมังกร ราศี กันนะคะ ยังติดอยู่กับอารมณ์ความรักความรู้สึก มันเหมือนเราติดบ่วงติดพันธนาการอะ อืม ราศีสิงห์ อันนี้ราศีที่ขึ้นมาเลยนะ ในช่วงเร็วๆนี้อะ เดือนมีนาคมนี้ คุณจะรู้สึกมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองนะ อืม กัน มังกรสิงห์นะ เขาบอกว่ามองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองนะคะ บางครั้ง สิ่งที่ผ่านมาคนคนนั้นมันก็บางครั้งนะ เราก็อาจจะ ได้มีโอกาสพบพูดคุยกับคนใหม่ๆอ่ะ ที่เขามาเห็นคุณค่าคุณนะ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีสิงห์นะ มีคนใหม่ๆเข้ามา เขาอาจจะมีความรักมาให้คุณ อืม นะคะ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีพลังงาน energy ของชาวราศีธนูขึ้นมาด้วย สามราศีและสี่ราศี ราศีธนูนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนไม่ ไม่ ไม่เห็นคุณค่าของคุณเนี่ย คุณก็กลับมารักตัวเองได้นะ อันนี้คุณกลับมารักตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเก่ง เป็นคนที่ทำงานเก่ง ก็มีเงินมีรายได้ หรือดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ได้รู้สึกขาดแคลน เวลาที่คุณมีความรักเนี่ย คุณรู้สึกขาดแคลน ไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ เขาบอกว่าจะมีใครที่ใหม่ๆเข้ามาแน่นอน อืม คนใหม่ที่เข้ามานะ เดี๋ยวขอดูหน่อยซิคนใหม่ของพวกคุณนี้เป็นยังไง เขาคนนี้มีอารมณ์แบบไหน อืม น่าจะพบเจอผ่านงาน ไม่ได้เป็นคนที่แก่นะ อืม ยังวัยรุ่นหรือยังหนุ่มๆอยู่ แต่ตัวคุณหรือพวกคุณนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนว่ามีความหวาดกลัว มีความกลัว มีความนิ่ง เอ่อ เหมือนว่าคุยได้อะ อืม แต่คุณก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่กับความรักครั้งใหม่ กลัวมันไม่เติมเต็มจิตใจพวกคุณนะ เขาบอกว่าตอนนี้อาจจะมีใครเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ ตอนนี้อาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาหาพวกคุณหลายคนนะนะคะ แต่ก็ได้แค่คุยอะ ความ คือถ้ามีหลายคนอะ คุณต้องลองคุยดูก่อน ต้องใช้วันเวลาในการติด เขาเรียกอะไรอะ ในการศึกษาดูใจนะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกคุณมันเหมือนมีความหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ พลังงานชาวราศีกัน สี่ไม้เท้า King of Swords ชาวราศี เอ่อ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ชาวราศีกัน ขออภัย ชาวราศีกุมนะคะ เดอะสตาร์ ชาวราศีมีน เขาบอกว่าชาวราศี อ่า เดี๋ยวนะ อืม ชาวราศีกุมกับชาวราศีมีนนะ อาจจะเป็นความรักชาวต่างชาติก็ได้ น่าจะมีความรู้สึกว่า เออ น่าจะได้ใครที่พูดคุยติดต่อสื่อสารมาสักพักสักระยะหนึ่ง รู้สึกเหมือน อืม อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะในอดีต แต่เดือนมีนาคมเนี้ยเหมือนว่าจะมีพลังงานของความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม ความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่เคยมีมาก่อนนะ อันนี้เดือนมีนาคมก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจน อาจจะดีต่อใจนะ ราศี เอ่อ ราศีกุมกับราศีเมษนะ ความรักความสัมพันธ์ที่เราติดต่อสื่อสารในอดีตอาจจะดูคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคยเจอตัวก็ได้นะ ไม่เคยเจอกันอะไรเงี้ยนะ อืม เอ่อ หมายถึงความรักแบบออนไลน์โซเชียลนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยอ่า คุณจะได้คำตอบนะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันน่าจะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ เอ่อ ไปได้นะ ความรักความสัมพันธ์ อืม นะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกเหมือนว่า คุณจะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างในความชัดเจน หรือการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่นะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ อ่า นะคะเราพยายามคุยแล้วหรือในสิ่งที่ผ่านมานะคะ มันพัฒนาความรักความสัมพันธ์แล้ว เราพยายามแล้วมันเหมือนไปต่อไม่ได้เนี่ยนะคะ หรือมันพยายามแล้ว เขาคนนี้นะคะ อืม นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อืมบางบางคนนะคะบางคนที่มันเหมือนเราแบบกำลังจะพยายามให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปได้นะแต่มันอาจจะยังไม่ถูกใจคุณมากคือมันมันจะไปช้าๆอืมนะคะไม่ต้องรีบและไม่ต้องเร่ง Knight of Cup อันนี้มันเป็นเหมือนความรักที่มันเหมือนช้าๆอืมบางทีเราอาจจะไม่เป็นมันอาจจะไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วมากพอเท่ากับใจที่เราต้องการอืมแต่มันเป็นสิ่งที่ดีๆแหละนะคะหมายถึงว่าอาจจะได้คำพูดของเขาที่ชัดเจนขึ้นหรือ การคบหาดูใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step อะไรแบบนี้ได้ความจริงจังชัดเจนขึ้น มีการพูดคุยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความชัดเจนจริงจังเกี่ยวกับเรื่องน่าจะบอกว่ามีการจะเดินทางมาหา มีโอกาสที่เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม จริงๆน่าจะมีการพูดว่าจะมาหามากกว่านะแต่น่าจะยัง ยังไม่ได้มาแน่ยังไม่ได้มา อาจจะมีการพูดว่าจะมาหาเป็นความรักแต่น่าจะยังไม่ได้มาเพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วยขึ้นคือยังไม่พอใจกับความสัมพันธ์หรือความรักหรือความรู้สึกนะคะ คุยยังติดต่อสื่อสารอยู่นะคะคุยบ้างไม่คุยบ้างนะแต่ก็ยังได้คุยอยู่นะคะอืมมามาไปไปนี่แหละแต่บางคนอาจจะยังไม่ได้เดินทางนะคะเพราะมันเหมือนมีไพ่ของสองเหรียญน่ะแล้วก็สี่ถ้วยขึ้นมาเป็นสถานการณ์อะไรสักอย่างที่พวกคุณรู้สึกเหมือนเออมันยังมันมันยังไม่ได้พอใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขานะคนที่เข้ามาหรือคุยคุยดูดูนะคะเมื่อกี้ที่ราศีนี้ ส่วนความรักความสัมพันธ์นะคนที่กลับมาคนที่เข้ามาหรืออะไรมีไหม สิบไม้เท้า คนที่เป็นม่ายคนที่มีลูกติดคนที่เคยเสียใจผิดหวังนะความเศร้าเสียใจ Knight of Pentacles เขาบอกว่าวางแผนเรื่องการงานการเงินหรือ อืม The Tower นะ ระวังมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเหมือนเดี๋ยวนะมีใครติดต่อมากระทันหันหรือยังไง อันนี้มันบ่งบอกของสำหรับ เดี๋ยวนะคนที่ คนที่มีลูกติดนะคนที่ผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเดี๋ยวนะ Tower King of Pentacles The Fool เอ่อ The World ช่วงนี้ระวังคนที่เข้ามานะเดี๋ยวนะหมอรู้สึกเหมือนว่า ใครที่ใครที่เป็นลูกใครที่มีลูกติดอ่ะน่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายได้เหมือนมีคนเข้ามาคุยกับคุณทางโซเชียลออนไลน์ ระวังอันนี้นะระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะเจ็ดเจ็ดดาบออกมาเนี่ย คุณเหมือนคุณจับได้อ่ะมันเหมือนมีผลประโยชน์ทางเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยระวังด้วยนะความรักความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์อ่ะเหมือนเราจับได้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือไม่งั้นเราจับได้หรือเรารู้ว่าเขาอ่ะจะมาหลอกเรามันเป็นไพ่เหมือนสแกมเมอร์อ่ะมีพลังงานของราศีอะไรบ้างเนี่ย เอ่อ The Death น่ะ อันนี้น่าจะเป็นพลังงาน energy ใหม่ คนที่เป็นม่ายหรือคนที่ติดต่อสื่อสารกับใครนะ อ่า The Death นะ The Death ราศีพิจิกนะ ระวังคนที่มันเหมือนทิกกี้อ่ะ มันเหมือนจะมามีความ อ่า เขาเรียกอะไร เหมือนมาจีบเรา แต่จริงๆ อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรืออาจจะเห็นผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ เงินคุณเออ มันจะมาหลอกเอาเงินคุณนะคะ ความรักสิบเหรียญ ความรัก ความสัมพันธ์ ความรักเก่า คนเก่า ใครที่เคยทิ้งคุณไป ตอนที่คุณท้อง อืม ตอนที่คุณท้อง ทิ้งคุณไปนะ Knight of Wands มันเหมือนคุณเลี้ยงลูกเองคนเดียวอะ น่าจะเหมือนเงื่อนนั่น น่าเหมือนว่าจะมีการติดต่อสื่อสารมานะ คนเก่า คนที่เคยทิ้งคุณไปนะ อาจจะติดต่อสื่อสารมา อืม อาจจะโทรศัพท์มาหา มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพฤษภนะ อืม คล้ายๆเหมือนจะขอโอกาสไหม จะขอโอกาส จะขอโอกาสกลับมา ราศีพฤษภ ราศีกรกฎนะ เหมือนมีคนเก่าๆคุณนะ จะกลับมา มันเป็นพลังงานเหมือนคนที่มีลูกด้วยกันนะ มากกว่า มีลูกด้วยกันมากกว่า ทิ้งคุณไปตอนมีลูกอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเขาอยากจะทำตัวที่ดีขึ้น อยากจะเป็น เขาเรียกยังไงอะ อืม อยากจะกลับมาเป็นคนที่ดีหรือเป็นสามีที่ดีอะไรแบบนี้ หรือเป็นภรรยาที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ สามถ้วย เพื่อน อ่า ราศีตุลนะ เพื่อนคุณ ที่ทำงานในกลุ่มเดียวกับคุณนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ชาวราศีตุลหรือคนที่รับราชการเพื่อนคุณ ชาวราศีตุลนะคะ เขาบอกว่า เออ ชาวราศีตุลนะคะ มันจะมีอยู่สองกรณีคือจะได้จะได้รับความจริงจังชัดเจน มันเหมือนพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่คุณเรียนรู้กันมา มีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงของกันและกัน หรือมีโอกาสที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อืม เพื่อนทำงานเพื่อนร่วมงานคุณอะที่คุณเคยดิวๆหรือคุยคุยกันไว้ เดือนมีนาคมนี้ เอ่อ น่าจะ น่าจะตัดสินใจอะ เออ เปิดตัวไหม เออ เป็นตัวจริงของกันและกัน น่าจะมีความสุขดีขึ้นอะ ได้มาอยู่ด้วยกันหรือได้ทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือใครบางคนก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน หรือพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับ น่าจะแต่งงานมากกว่า ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ที่รับราชการหรืออะไร ถ้าคุณดิวกับใครไว้ ผู้หญิงอาจจะบอกให้คุณไปขอหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะ ผู้หญิงผู้ชายอยู่ในสถานการณ์นี้หมดนะคะ ได้ทั้งหญิงและชายนะ มาดูต่อนะ Six of Swords ใครที่รู้สึกเหมือนว่าออกจากความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่ามันยังติดค้างอยู่ในใจเวลามันก็ผ่านมานานแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนว่า มันไม่มันยังไม่ปลดล็อกอ่ะมันยังมีความรู้สึก พลังงานที่ไม่ดีจากในอดีตอ่ะมันก็ตามคุณมาตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่า น่าจะน่าจะพ้นหรือผ่านพ้นกับ ความรักที่ไม่ดีความรักที่อยู่ในจิตใจความเศร้าเสียใจของคุณน่ะ เหมือนหลุดออกจากพันธนาการ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือความรู้สึกที่เราอยู่ในจิตใจอาจจะโปร่งหรืออาจจะโล่งขึ้นหรืออะไรแบบนี้มีใครคนใหม่ๆเข้ามาติดต่อสื่อสารนะ พลังงานของใครบางคนอาจจะมีความรักต่างวัยคนเพื่อนเก่าอ่ะเพื่อนเก่าในอดีตนะ ชาวราศีมิถุนเพื่อนคุณอาจจะมามามา เพื่อนอ่ะเพื่อนเก่าๆก็ได้ไม่ไม่อยากบอกว่าเป็นแฟนเก่านะ เพื่อนสมัยเรียนอะไรสมัยทำงานคนในอดีตที่คุณเคยรู้จักก็ได้นะคะอาจจะมาคุยกับคุณอืมเหมือนเป็นเป็นอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาแต่เป็นเพื่อนคนที่เรารู้จักแล้วอ่ะน่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือมีการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เรารู้จักมาเจอหน้ากันแล้วก็อาจจะคุย ในทำนองอืมเป็นความรักอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะราศีมิถุนนะ ความรักนะใครจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เดือนมีนาคมคนที่เข้ามาหรือกลับมาอันนี้เป็นแบบ Random นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะคะว่า มีคำแนะนำอะไรบ้างนะ มีคำแนะนำอะไรบ้างนะเดือนมีนาคมของพวกคุณนะคะที่มาชมคลิปนี้คำแนะนำนะ คำแนะนำ เดือนมีนาคมนะคะเขาบอกว่า มันเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีความต่าง ความต่างวัยก็ได้ความรักความต่างวัยมันเหมือนมีความต่างอ่ะอืมนะคะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยน่าจะมีความต่างกับคุณนะอาจจะต่างวัยต่างฐานะสีผมสีผิวนะคะเขาบอกว่าพูดคุยก่อนอืมนะให้พูดคุยไปก่อนค่อยๆพูดคุย มีพลังงานของการตัดสินใจอืมนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะเขาบอกว่ามีความต่างเราค่อยๆเรียนรู้ไปการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจในการคบหาดูใจหรืออะไรไม่ต้องรีบร้อนอะไรถ้าเกิดว่ามันเป็นความสุขของเรานะคะก็จะได้แหละ คำแนะนำเนาะความรักอะไรถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันอึดอัด มีการโต้แย้งโต้เถียงหรืออึดอัดหรือความสัมพันธ์ที่เราอึดอัดในเดือนมีนาคมไม่ว่าคุณจะ ใครกลับมาหรือคนใหม่เข้ามาถ้าคุณคิดว่ามันไม่ได้เป็นความสุขของคุณ อ่ะให้เราตัดสินใจชั่งใจมันเหมือนว่าคนนี้เราให้ความรู้สึกไปเขาให้เราเท่ากับที่เขาอ่ะให้เราชั่งใจอ่ะอืมนะตัดสินใจว่าเราอึดอัดไหม มีความที่ทะเลาะกันไหมมีความเข้ากันได้ไหมให้เราชั่งใจตัดสินใจอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเราก็ไปต่ออะไรที่มันไม่ใช่ความสุขถ้าเราอึดอัดมันไม่เข้ากันมันแบบ ไปไม่ได้อ่ะอืมนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจที่จะทำจะให้เขาอะเข้ามาเป็นความรักหรือเป็นครอบครัวหรือเป็นคนในชีวิตเราให้เราตัดสินใจดีๆจริงๆตัวคุณเองถ้าโสดอืมหรือ อยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังขึ้นเก้าเหรียญอยู่อ่ะอืมมันเหมือนว่าคุณก็ยังรักอิสระ แบบว่า ดูแลตัวเองได้อืม หมายถึงว่าถึงโสด ไม่ได้มีใครจริงๆจังๆเราก็สามารถอยู่แบบมีความสุขได้อะอืมอยู่แบบมีความสุขได้อะอืม ถ้ามีคนเข้ามาที่ไม่ดีให้คุณชั่งใจหรือตัดสินใจ อันนี้มันเป็นคำแนะนำ แต่ ไม่ต้องตัดสินใจเหมือนว่า เออก็ดีเหมือนกันแต่เหมือนว่าคนนี้ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่เราก็เก็บคนนี้ไว้ก่อนหรือคุยก่อนอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตอบโจทย์จริงๆอะไรถ้าไม่มันไม่เป็นความสุขของเราอ่ะอืมคำแนะนำของไพ่เหมือนว่าให้เราเก็บไว้แค่เพื่อนหรืออะไรเงี้ยหรือเราตัดสินใจเลยก็ได้ว่าถ้าเราไม่คุยหรือถ้ามันมันไม่เป็นความสุขอ่ะมันเหมือนอึดอัดนะถ้าคุยแล้วอึดอัดนะไม่ต้องคุยถ้ามันมีความแบบทะเลาะอย่างเงี้ยอืมให้เราแบบอยู่คนเดียวได้อะเออมันก็มีความสุขดีเพราะสิบถ้วยมันยังขึ้นอยู่เก้าเหรียญอย่างเงี้ยมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองจะโสดหรือจะไม่ถ้าคนที่เข้ามาไม่ตอบโจทย์ก็ไม่ต้องเอานะคะ โอเคนะน่าจะประมาณนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆท่านใดที่จะใช้บริการ channel ของหมอแจนก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะรายละเอียดอยู่ใต้ description ดูดวงส่วนตัวนะจัดเลขมงคลนะคะหรือจะดูดวงแบบเนื้อคู่นะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะวันนี้ไปก่อนขอให้มีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งที่ดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ